สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดู สัตรูตัวร้ายนะครับของคนที่ปลูกผักสาบนะครับ หรือผักกีนูนะครับ นี่นะครับคือศัตรูตัวร้ายที่เราต้องรู้นะครับ นี่นะครับเป็นแมลงผีเสื้อนะครับ จะวางไข่ช่วงเช้าถึงตอนเย็นนะครับ นี่นะครับเป็นผีเสื้อนะครับ นี่นะครับตัวเขาจะแบบนี้นะครับ ศัตรูตัวร้ายของคนปลูกผักสาบเลยนะครับนี่นะครับเขาจะไข่ไว้ในมือผักสาบแบบนี้นะครับนี่นะครับจะไข่สีเหลืองๆนะครับ นี่นะครับไข่จะเป็นแบบนี้นะครับ ใช้มือบีบให้ไข่แตกเลยนะครับอย่าเก็บไว้นะครับ โตขึ้นนี่ยอดผักสาบใบผักสาบหายหมดนะครับกินหมดเลยนะครับ มันตรวจสอบในแปลงผักสาบให้ดีๆนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมจับมาได้นะครับผมเลยมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆดูครับนี่นะครับ ผีเสื้อแบบนี้นะครับจะวางไข่นะครับ นี่นะครับ ตรวจสอบในแปลงผักสาบให้ดีๆนะครับ ศัตรูตัวร้ายเลยนะครับ นี่นะครับพอวางไข่เสร็จก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับ นี่นะครับจะกินใบกินยอดนะครับ นี่นะครับ ถ้าเจอไข่ให้เอามือบีบไข่ให้แตกทิ้งเลยนะครับ นี่นะครับ จะกินใบผักสาบที่เราปลูกหมดเลยนะครับ พอโตขึ้นมาก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับเป็นผีเสื้อแบบนี้นะครับ นี่นะครับกินยอดหมดเลยครับยอดจะหายเลย กินยอดกินใบ นี่นะครับ อันนี้คือผักสาบที่ผมปลูกไว้นะครับเป็น ผักสาบพันธวายนะครับออกดอกออกลูก ทั้งปีนะครับ เป็นพันธวายนะครับติดลูกทั้งปีเลยนะครับ ต้นนี้ก็อายุ2 เดือนกว่าๆนะครับเพิ่งลงดินปลูกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผักสาบนะครับ พันธวายนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อีกที่หนึ่งที่ผมปลูกไว้นะครับติดลูกติดผลออกดอกทั้งปีเลยนะครับ ต้นแม่อายุที่ปลูกไว้ตอนนี้ก็เข้าปีที่6แล้วนะครับยังเก็บดอกเก็บผลได้ต่อเนื่องนะครับ ลูกยังติด ดอกติดผลต่อเนื่องครับนี่ครับดอก ออกเต็มเลยนะครับช่อดอกออกเต็มเลยนะครับ เป็นผักสาบสายพันธุ์ทวายนะครับ ผมปลูกอยู่ที่อำเภอรัตนบุรีนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับสนใจก็ เข้ามาดูมาเยี่ยมมาดูมาชมได้นะครับมีต้นพันธุ์จำหน่ายครับต้นละ50 บาทนะครับ นี่ครับดูดอกครับ ย้ำนะครับเป็นผักสาบพันธุ์ทวายนะครับเก็บดอกเก็บผลได้ทั้งปีนะครับ นี่นะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมนะครับ086นะครับ539 4503นะครับบวก ID Line นะครับ นี่นะครับอันนี้ลูกผักสาบนะครับที่ผมปลูกไว้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับโอเคครับ ขอบคุณมากๆครับที่ดูจนจบขอบคุณครับสวัสดีครับ